เข้าไทยแล้ววันนี้ทุกภาคจับตาสัญญาณรอบใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วไทยอีกครั้ง สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับเริ่มต้นกันจากภาพตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปเย็นย่ำค่ำมืดของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าทางประเทศไทยตอนล่างบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างและทางประเทศมาเลเซียตอนบน หย่อมความกดอากาศต่ำได้ขึ้นฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่บริเวณทางประเทศไทยตอนบนไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาคเหนือทางภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบน บริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงและยังคงปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนรวมถึงบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางพี่น้องลาวและเวียดนามลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ทางประเทศไทยยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวและลมค่อนข้างแรงครับโดยเฉพาะในช่วงตอนเช้าหนาวถึงหนาวจัดกันเลยนะครับสำหรับบริเวณทางยอดดอยของทางภาคเหนือจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสน้ำค้างน้ำแข็งสามารถเกิดขึ้นได้ในบางแห่งส่วนยอดภูของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนั้นให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหนาวเย็นในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับรวมถึงให้เพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งและประกอบกับลมค่อนข้างแรงนั่นเองครับมีพี่น้องหลายท่านสงสัยนะครับแล้วก็สนใจว่าสภาพอากาศหนาวเช่นนี้ในประเทศไทยจะหนาวเย็นถึงวันไหนและจะยาวนานหรือไม่นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปนะครับแอดมินจะมาอธิบายให้นะครับว่าจะหนาวถึงประมาณวันไหนนะครับก็ติดตามชมกันด้วยนะครับอย่าเพิ่งกดหนีหายไปนะครับจากนั้นครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องของกระแสลมชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆกันก่อนนะครับซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในบริเวณทะเลจีนใต้ โดยเฉพาะบริเวณทางอ่าวไทยกระแสของลมค่อนข้างแรงมากครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ในบางพื้นที่อาจจะนะครับอาจจะถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่ามีกำลังค่อนข้างแรงมากครับ ในขณะที่บริเวณทางภาคเหนือนะครับ ก็จะมีกำลังแรงลมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและทางภาคใต้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทางภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างจะอยู่ประมาณตั้งแต่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยหากพ่อแม่พี่น้องสังเกตในทะเลจีนใต้ในบริเวณทางอ่าวไทยก็จะสังเกตเห็นนะว่า กระแสของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงครับ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยและบริเวณทางภาคใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมบริเวณทางประเทศมาเลเซียและทางภาคใต้ตอนล่างครับ หรือก็คือพายุนั่นเองถ้าเกิดว่าให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ก็คือพายุแต่ว่ามีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับ จึงเป็นได้แค่หย่อมความกดอากาศต่ำก็จะส่งผลกระทบทำให้บริเวณดังกล่าวคือทางภาคใต้ตอนล่างและทางประเทศมาเลเซีย ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวได้ในหลายๆแห่งนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ตอนล่าง เช่นตั้งแต่พัทลุงจังหวัดตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสนั่นเองนะครับจากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศที่เป็นเช่นนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะที่อาศัยบริเวณทางภาคใต้ตอนล่าง ให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนัก และปริมาณของฝนตกสะสมเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยในช่วงนี้จะมีกำลังค่อนข้างแรงครับโดยทางทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สาม เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือชาวประมงในบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กในบริเวณทางอ่าวไทยช่วงนี้ควรงดออกจากฝั่งครับ จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตสภาพอากาศในประเทศไทยนะครับ เป็นลักษณะสภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือช่วงนี้นะครับลักษณะอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวบริเวณทางยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้น้ำค้างน้ำแข็งบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวและลมค่อนข้างแรงบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณทางภาคกลางจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและลมค่อนข้างแรงครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับลมค่อนข้างแรงโดยจะมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวได้ในบางแห่งส่วนมากจะเป็นทางบริเวณจังหวัดตราดนั่นเองครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นและลมค่อนข้างแรงโดยมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับทางตอนล่างของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองในวันนี้ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับใช่ครับร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรมาดูทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใช่ครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในวันนี้นะครับและสามารถมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวได้ในบางแห่งเช่นทางบริเวณจังหวัดตรังและสตูลนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรกรุงเทพและปริมณฑลครับช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นและก็ลมค่อนข้างแรงนะครับในช่วงนี้นะครับลมตะวันออกจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นเมื่อเรามาดูทางบริเวณภาคใต้ตอนล่างและบริเวณทางประเทศมาเลเซียครับในช่วงเย็นๆค่ำๆของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ได้ขึ้นฝั่งมาปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแล้วนะครับในขณะที่พอเราเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ยังคงปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าว และจะสลายตัวในช่วงค่ำๆของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไป ฉะนั้นหมายความว่าบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างและทางประเทศมาเลเซียตอนบนจะยังคงพบเจอกับสภาวะปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ จากนั้นแอดมินจะมาตอบคำถามตามสัญญาครับที่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านถามกันเข้ามาว่า ในประเทศไทยจะมีอากาศเย็นถึงวันไหนและจะหนาวยาวนานหรือไม่ในรอบนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยแอดมินต้องบอกว่าสภาพอากาศหนาวเย็นที่เคลื่อนตัวมาจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยนั้นก็จะหนาวเป็นรอบๆไปแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นรอบๆไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะครับในรอบนี้มีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้เข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยทางประเทศลาวและทางเวียดนามรวมถึงทางทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้มีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ทางประเทศไทยยังคงมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวได้อย่างต่อเนื่องนะครับและปริมาณความเย็นในรอบนี้จะเริ่มค่อยๆอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงช่วงประมาณวันที่ สามสิบ ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มค่อยๆอ่อนกำลังลงส่งผลทำให้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับปกคลุมทางประเทศไทยจะเริ่มอ่อนกำลังลงนั่นเองลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะสูงขึ้นจะมีหมอกเกิดขึ้นช่วงตอนเช้าโดยทางภาคเหนือและบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะยังคงสามารถสัมผัสอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวได้นะครับในช่วงตอนเช้าส่วนทางภาคกลางทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณทางภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นเฉยๆในช่วงตอนเช้านั่นเองครับโดยถ้าหากว่าเป็นสภาวะปกตินะครับปริมาณความเย็นนะครับความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นก็ควรที่จะต้องอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วง ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นไปแต่ซึ่งในรอบนี้จะเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนั้นก็สืบเนื่องมาจากมาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงนั่นเองครับก็จะส่งผลทำให้ดึงมวลอากาศเย็นหรือว่าอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมทางประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่องนะครับ มรสุมลูกนี้นะครับมรสุมนี้นะครับจะส่งผลกระทบนะครับปกคลุมทางประเทศไทยจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม จากนั้นกระแสลมบนจะเริ่มค่อยๆอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับก็จะส่งผลสืบเนื่องครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรสำหรับทางทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรจากนั้นเมื่อมรสุมกระแสลมบนมีกำลังอ่อนลงตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะส่งผลทำให้บริเวณทางอ่าวไทยทางตอนล่างจะยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับคลื่นลมนะครับโดยบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนั่นเองนะครับถ้าหากว่าสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโมเดลมีการอัปเดตใหม่เช่นไรแอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนและอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันต่อไปในคลิปถัดไปหากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ